ประโยชน์ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวมาติดตามนะครับเขาบอกว่าราคาน้ำมันลดลงแบบนี้คนที่เขาทำธุรกิจติดตั้งระบบก๊าซในรถยนต์จะประสบปัญหาอะไรหรือไม่เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับแต่ช่วงนี้ขอเชิญชมรายงานพิเศษนะครับสันติสุขที่ปลายด้ามขวานครับ
นั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
ชุดคุ้มครองตำบลกำลังประชาชนที่สามารถปฏิบัติหน้าที่เคียงข้างฝ่ายพลเรือนตำรวจและทหารมีภารกิจในการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในประเทศภายใต้การปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยด้วยการนำกำลังประชาชนมาร่วมในการปฏิบัติหน้าที่สามารถประสานงานและดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างดียิ่งเพราะเป็นกองกำลังอาสาในพื้นที่ ที่วันนี้ยังคงทำงานร่วมเคียงคู่กับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองหากแต่ในอนาคตกำลังทหารหรือเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องถอนตัวออกจากพื้นที่ชุดคุ้มครองตำบลเหล่านี้ก็จะกลายเป็นกำลังหลักในการดูแลพื้นที่ของตนต่อไป
ตอนนี้คือพวกอาสาสมัครนะครับที่ธรรมดาแล้วเขาเคยผ่านการฝึกมาจากศูนย์การทหารราบมาแล้วประมาณเดือนกว่านะครับคราวนี้พอมาอยู่ในพื้นที่ก็เลือไปบ้างอะไรไปบ้างคราวนี้ก็เลยทางท่านผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ก็เลยให้มาฟื้นฟูนะครับถ้าหากว่าอสหรือว่าชุดคุ้มครองตำบลเหล่านี้เข้มแข็งขึ้นมาเนี่ย ก็จะไปช่วยแบ่งเบาภาระของทหารหลักที่จะต้อง มาติดตรึงเกี่ยวเรื่องการรักษาความปลอดภัยทั้งคนทั้งครูทั้งสถานที่นะครับแล้วก็จะไปทำหน้าที่ของ ทหารใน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 งานของทหารจริงๆทางยุทธวิธีนะครับการเข้าไปในหมู่บ้านต่างๆวันนี้ก็ทำให้แบ่งเบาไปเพราะนั้นก็หมู่บ้านจะเข้มแข็งขึ้นมา
การฝึกอบรมพัฒนาขีดความสามารถชุดคุ้มครองตำบลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีประสิทธิภาพและมีขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เนื่องจากกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนถือเป็นกำลังหลักของฝ่ายปกครองที่ทำหน้าที่คอยช่วยเหลือประสานการปฏิบัติร่วมกันของทุกหน่วยกำลังในพื้นที่ทั้งตำรวจทหารเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความไม่สงบที่เกิดขึ้น
ครับความรู้สึกที่ความพับที่จะเข้ามาเป็นอสเนี่ยนะครับก็คือส่วนหนึ่งนะครับอยากจะช่วยเหลือชาวบ้าน ในกับพื้นที่ของตัวเราเองนะครับในพื้นที่หมู่บ้านของเรา ช่วยพ่อแม่พี่น้องซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทางราชการนะครับ อย่างเช่นในหมู่บ้านของเราเนี่ยชาวบ้านบางทีอาจจะไม่รู้เรื่องเราก็มาช่วยตรงนี้นะครับ ให้พี่น้องของเราได้รู้สึกว่า เรามีความเข้าใจในในพื้นที่ของเราว่ามีคนในพื้นที่พูดภาษาท้องถิ่นได้พูดภาษาไทยได้ ในความเข้าใจซึ่งกันและกันแบบนี้ครับ
การสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านด้วยการดึงภาคประชาชนเข้ามาเป็นกองกำลังประจำท้องถิ่นเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของหมู่บ้านและเป็นกำลังหลักในพื้นที่ยอมเข้าใจเข้าถึงบริบทพื้นที่มากกว่าเจ้าหน้าที่ทหารหากในอนาคตทหารต้องถอนตัวออกจากพื้นที่ชุดคุ้มครองตำบลกำลังประจำถิ่นเจ้าของพื้นที่จะเข้ามาดูแลพื้นที่แทนเจ้าหน้าที่ทหารเป็นการคืนชุมชนสู่ชุมชนให้ประชาชนดูแลกันเองโดยมีชุดคุ้มครองตำบลเป็นกำลังหลักในพื้นที่ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
จงร่วมสารใจ
รายงาน
สู่สันติ สารใจ สู่สันติ